ประโยคที่ว่าผมอยากให้คุณนั่งเก้าอี้ของผมนี่คืออะไร
ผมผมผมพิมพ์ผิดครับ ผมพิมพ์ผิด
อ่ะแล้วจริงๆคือคุณต้องการจะพิมพ์ว่าอะไร
จริงๆผมจะพิมพ์ว่า อยากให้น้องมานั่งเก้าอี้ลมมานั่งเก้าอี้ลม
เก้าอี้ลม
ใช่ครับ
ข่าวเขาไปพิมพ์ว่าเก้าอี้ผมเก้าอี้ผมคือไม่ใช่
คือ ด้วยที่ผมพิมพ์ผิดไปแบบนั้นครับมันก็เลยแบบว่า ทำให้
พักสักครู่ไหมพักสักครู่ไหมนี่กูอึดอัดมากเลยนะเนี่ย
คือเขาก็คอปไปแล้วก็ไปลงแบบนั้น
อ๋อ
แต่ว่า
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการหิวกระแสนะครับหิวกระแสในวันนี้นะครับเป็นกระแสที่เรียกได้ว่าครึกโครมครับเป็นที่สนใจของประชาชนนะครับทั่วสังคมเลยนะฮะทั่วประเทศไทยเลยทีเดียวนะครับในช่วงก่อนสงกรานต์นะฮะแล้วก็หลังสงกรานต์ก็ยังเป็นที่พูดถึงอยู่ครับหลายๆฝ่ายก็ได้ออกมาพูดกันแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นฝ่ายชายฝ่ายหญิงแต่มีอยู่บุคคลหนึ่งครับที่ยังไม่ออกมาพูดครับซึ่งวันนี้เขาออกมาแล้วครับขอต้อนรับครับ คุณโตโร่ครับสวัสดีครับ
สวัสดี ครับพี่หนุ่ม
โอเค วันนี้ที่คุณโตโร่เนี่ยตั้งใจมาในรายการหิวกระแสของเรานี่คือตอบได้ทุกประเด็นนะถูกไหม
ก็ เออ ผมว่าไม่น่ามีปัญหานะครับ
โอเคไม่มีปัญหา
ครับ
นะฮะแล้วอีกท่านหนึ่งนะครับเป็นทนายที่อยู่กับเรามานานนะฮะเกี่ยวกับข้อกฎหมายต่างๆนะครับเป็นน้องชายของทนายแก้วครับเขาคือทนาย เซรามิกครับ
สวัสดีครับ คืออย่างนี้นะครับ
เดี๋ยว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 ค่อยให้โตโร่เขาพูดทีเดียวนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เซรามิกยังมีอะไรก็ค่อยว่าเลย อ่ะมีอะไรอยากจะทักทายสวัสดีท่านผู้ชมอะไรก่อนไหมครับเชิญฮะ
ก็ เอ่อ ขอโทษทีเด้อ ขอเสียงให้คนที่กำลังเสียใจหน่อยได้ไหม
คิดนานนะพูดนานด้วยนะฮะอ่ะโอเคเราเข้าเรื่องเลยนะฮะเดี๋ยวทนายเดี๋ยวค่อยว่าในเรื่องของกฎหมายนะอ่ะมาเข้าที่ประเด็นแรกนะ
คือ ผมแค่ อยากจะเล่านิทานให้ฟัง เรื่องหนึ่ง
แค่คำว่านิทานเนี่ยมึงพูดยากเรื่องไง
คือมี มี คนบ้าคนหนึ่ง
คนบ้าคือคุณเนี่ยกำลังจะพูดถึงคนบ้าคนนั้นเนี่ยก็คือหมายถึงคุณ
คนบ้าคนหนึ่ง เข้ามาในสตูครับ
พี่โตโร่ พี่โตโร่ เฮ้ยเต็มเลยเหรอ พี่โตโร่
คือ
เอ้ย ตารถตารถพี่ตารถเลยตารถคืออะไรเนี่ย
ที่ผมจะบอกครับว่ามี
บอกว่าอะไรฮะ
คนบ้าคนหนึ่งเข้ามาในสตู
คือไม่ใช่คุณที่ว่ายข้ามแม่น้ำโขง
ไม่ใช่เรื่องนี้ครับ
แล้วมันคือ
คนบ้าคนหนึ่งวิ่งขึ้นมาบนสตูตรงนี้ครับ
ก็คือไอ้เนี่ย
ใช่ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวทีมงานยังไงเนี่ยไอ้น้องน้องเอาไปก่อนเฮ้ยทีมงานทีมงาน
เฮ้ย
เฮ้ยทีมงานอะไรเนี่ย ตันรถพี่ตันรถพี่พี่ พี่เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยนี่รายการสดนะครับหิวกระแสนะครับเฮ้ยทีมงานดูหน่อยเดี๋ยวกูไล่ออกให้หมดเลย
คืออย่างนี้ครับ
ไม่ต้องเดี๋ยวเดี๋ยวผมรายการผมผมจัดการให้หมดอะไม่เป็นไรนะพี่เซรามิกนะใจเย็นนะใจเย็นนะ
ขอโทษทีเด้อ
เฮ้ย ขอโทษกูนี่รายการกู ต่อครับต่อเลยต่อเลย
ตอนผม เด็กๆครับ คุณแม่ชอบทานขนมโตโร่ก็เลยตั้งชื่อผมว่าโตโร่
กูไม่ได้ถามนี่
ขอโทษทีเด้อ
อ่ะ ประเด็นต่อไปนะของเรานะประโยคที่คุณบอกว่าอยากให้คุณ มานั่งเก้าอี้ของผม ความหมายของคุณคืออะไร
ผมอยากให้ประเทศไทยไม่มี พี เอ็ม สองจุดห้า
นี่มึงฟังคำถามกูไหมเนี่ย
ถามว่าอะไรนะครับ ขอโทษทีเด้อ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรน้องขอโทษแล้วไม่เป็นไรนะอ่ะเข้าคำถามนะคำถามถามว่าประโยคที่ว่าผมอยากให้คุณนั่งเก้าอี้ของผมนี่คืออะไร
ผมผมผมพิมพ์ผิดครับ
ฮะ
ผมพิมพ์ผิด
อ่ะแล้วจริงๆคือคุณต้องการจะพิมพ์ว่าอะไร
จริงๆผมจะพิมพ์ว่า อยากให้น้องมานั่งเก้าอี้ลมมานั่งเก้าอี้ลม
เก้าอี้ลม
ใช่ครับ
ข่าวเขาไปพิมพ์ว่าเก้าอี้ผมเก้าอี้ผมคือไม่ใช่
คือ ด้วยที่ผมพิมพ์ผิดไปแบบนั้นครับมันก็เลยแบบว่า ทำให้
พักสักครู่ไหมพักสักครู่ไหมนี่กูอึดอัดมากเลยนะเนี่ย
คือเขาก็ครอปไปแล้วก็ไปลงแบบนั้น แต่ว่าตรงที่ผมแบบว่า
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
พิมพ์แก้ข้างล่างมันเนี่ยมันไม่มันไม่ได้มีการส่งหรือบอกแต่จริงๆแล้วมันคืออย่างอย่างอย่างนี้ครับพี่พี่หนุ่มน้องเขาน้อง
อืม อ่า มัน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 เพื่ออะไรฮะทำทำเก้าอี้ลมเนี่ยเพื่ออะไร
จริงๆแล้วมันเป็นการฝึกประมาณนี้ครับ อ่า อย่างนี้ครับ
คุณอยู่ได้ประมาณสักกี่นาที
ผมอยู่ได้ประมาณสิบแปดชั่วโมง
โอเคอ่ะประเด็นต่อไปนะที่จะถามก็คือว่าคุณบอกผู้หญิงว่า
ไม่จริงเลยครับ
ยังฟังก่อนนี่คุณบอกผู้หญิงว่าคุณเนี่ยไม่สามารถโกหกได้เพราะคุณเนี่ยไปแช่ว่าน ประเด็นเนี้ยจริงไหม
ไม่ไม่ไม่จริงครับไม่ได้แช่ว่านครับ
อ้าวแล้วมันแช่อะไร
แช่วับครับ
ไม่ได้แช่ว่านแต่
แช่วับครับ
แช่วับคือ
แช่วับก็คือตัวผมเนี่ยไป ซ้อมลีดให้น้องๆ
อ๋อซ้อมลีด เป็นงานอะไรเป็นงานอะไร
เป็นงานกีฬาสีครับ
อ๋อ
กีฬาสีของมหาวิทยาลัยที่หนึ่งนั่นครับ
โอ้
ชื่อ
ยให้มันกระกระฉับกระเฉงหน่อย
คือชื่นชอบ
เวลากูจะหมดแล้วเนี่ย
ก็เลยให้แบบเหมือนให้พี่โตโร่ไปสอนเต้น
อ่า
ก็เลยเต้นแบบว่าแช่วับวับวับแช่วับวับวับแช่วับวับวับ
คืออย่างนี้ครับ
อ่าผมเข้าใจผมเข้าใจแล้วคือมันไม่ใช่แช่ว่านแต่มันเป็น
แช่วับครับ
แช่วับคือเพลงเชียร์
ขอโทษทีเด้อ
โอ้ย ขอโทษพี่นักหนาเนี่ย อ่าโอเคนะประเด็นนะคือเคลียร์นะไม่ว่าจะเป็นเก้าอี้ลมจริงๆคือไม่ใช่เก้าอี้ผมแต่เป็นเก้าอี้ลมส่วนแช่ว่านไม่ใช่นั่นคือแช่วับเป็นเพลงเชียร์
ครับผม
ทั้งหมดเนี้ยผมถามจริงคุณมีอะไรจะพูดอีกไหม
ยังไงก็ขอโทษกับเรื่องแย่ๆที่มันเกิดขึ้นนะครับ ผมไม่รู้ว่าหลังจากนี้ผมจะต้องกลับไปอยู่นานหรือเปล่า แต่ยังไงก็ขอบคุณทุกคนด้วยแล้วกันนะครับ ขอเสียงให้กับคนที่กำลังเสียใจหน่อยได้ไหม
ท่านผู้ชมครับและนี่คือความในใจนะของ
ขอโทษทีเด้อ
ของนะ
แม่งก็พูด
ผู้ชายนะครับที่ชื่อ
ขอเสียงหน่อยได้ไหม
โอ้ยคุณจะจบรายการอยู่แล้วเนี่ย นิดเดียวเนี่ยจะจบอยู่แล้ว
ใช่ จะจบแล้วเนี่ยกูยังไม่ได้พูดเหี้ยอะไรเลย
ใจเย็นเดี๋ยวต่อออนไลน์
ขอโทษทีเด้อ
เหี้ย
เดี๋ยวต่อออนไลน์เลย
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ดเป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแลจบครบเบ็ดเสร็จย่า